อืม ต้มแซ่บร้อนๆเนี่ยสดคล่องคอดีจริงๆที่สุดเลย
อากาศก็ร้อนจะตาย แต่เป็นอะไรไม่รู้ อยากกินแต่ของแบบนี้อะ
ต้องเปรี้ยวๆแซ่บๆเท่านั้นแหละเรียกน้ำลายดี
ไม่เปรี้ยวไม่แซ่บไม่มีแรงทำงานจ้ะ
แต่ถ้าอยากให้อร่อยยิ่งขึ้น ต้องกินคู่กับสาหร่ายจาบันค่ะ
อร่อยนะเนี่ย สั่งมาเพิ่มหน่อยเอาเยอะเลย
ได้เลยค่ะผู้ใหญ่ ตอนนี้เขากำลังมีโปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งอยู่ด้วย
สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อไอ้นะครับ เพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้
ยินดีต้อนรับนะครับคุณไอซ์ผมกันเป็นผู้ใหญ่บ้านของที่นี่
ส่วนฉันบางนานะคะ แล้วก็นี่มะเดื่อเพื่อนฉันเอง
ป้าชื่อพาจ้ะ แวะมากินได้นะ แซ่บสุดในย่านนี้แล้ว
จะไม่ให้แซ่บสุดได้ยังไงคะป้า มีอยู่ร้านเดียวเนี่ย
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับทุกคน มีอะไรก็แนะนำกันได้นะ
แหม ชาวบ้านที่นี่อ่ะเขาก็อยู่กันแบบชิลๆ ไม่มีอะไรหรอกจ้า
จะมีก็แต่ ช่วงเย็นๆใกล้ค่ำอย่าออกไปบ้านร้างที่ท้ายหมู่บ้านเด็ดขาด
<laughs> ทำไมห้ามไปอ่ะ มีผีเหรอ
ไม่ใช่แค่นั้นนะสิ มันน่ากลัวยิ่งกว่าผีอีก
ไอ้เรื่องนั้นน่ะนะ นิทานหลอกเด็กปะ ใครเชื่อก็บ้าละ
ที่นั่นมีอะไรเหรอครับ
ไม่มีอะไรหรอก ชาวบ้านแค่เตือนต่อๆกันมา แค่อย่าฝืนข้อห้ามก็พอ
ช่างมันเถอะค่ะ มามานั่งกินข้าวกันก่อน
มันจะน่ากลัวสักแค่ไหนวะ โถเอ้ย ก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่หว่า เฮ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย เฮ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย ออกไป เฮ้ย
นี่ทุกคน ทุกคน
เป็นอะไรมาเดือวิ่งมาหน้าตื่นเชียว
นี่ได้ข่าวกันยังอะ
ข่าวอะไร
เฮ้ยก็หานะสิไปโดนตัวอะไรไม่รู้ทำร้ายอะแต่ดีนะผู้ใหญ่บ้านไปเจอตอนเช้าเลยช่วยไว้ทันตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอาการสาหัสเลยนะ
ตัวอะไรอ่ะแถวนี้ไม่น่าจะมีตัวอะไรแบบนั้นนะ
แต่รอยแผลของหานอะมันโดนตัวอะไรขย้ำก็ไม่รู้อะ
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงอ่ะพวกเราก็ไม่ปลอดภัยนะสิมันจะออกมาทำร้ายเราตอนไหนก็ไม่รู้
งั้นเรารีบไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้ทำอะไรสักอย่างเถอะ
ผู้ใหญ่นี่มันยังไงกันเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ทุกคนใจเย็นก่อนนะครับ อย่าเพิ่งแตกตื่นกัน
จะให้พวกเราใจเย็นได้ยังไง มีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ในหมู่บ้านเรา
ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร แต่เราลองแยกย้ายตามหาร่องรอยกันก่อนเถอะ เผื่อจะพบเบาะแสอะไรบ้าง
แกไปกับฉันนะฉันไม่กล้าไปคนเดียวอะ
มีใครเจออะไรผิดปกติไหมครับ
ไม่เจออะไรเลยค่ะ
ผมก็ไม่เจออะไรเหมือนกันครับ
ผมเจอแล้วครับ ผมเจอซากไก่เต็มไปหมดเลย มันเหมือนโดนตัวอะไรกัดไม่รู้ สภาพแบบ
แล้วแกไปเจอที่ไหน
แถวบ้านร้างท้ายหมู่บ้านครับ แต่ผมไม่กล้าตามไปต่อเพราะกลัว
นี่ไงเหตุผลที่ผมพยายามเตือนทุกคนว่าอย่าไปแถวนั้น
แล้วตกลงที่นั่นมันมีอะไรเหรอคะ
หมู่บ้านเรามีตำนานที่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่าต่อๆกันมา ว่าบ้านหลังนั้นน่ะมีผีปอบซ่อนอยู่ ตอนแรกผมก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกนะ แต่ตอนเนี้ย
โอ๊ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วค่ะแต่ว่าทำไมตอนนี้มันถึงออกมาทำร้ายคนล่ะคะ
หรือว่ามีคนเล่นพิเรนปลุกมันขึ้นมา อย่างไอ้ห่านไง
แล้วอย่างเนี้ยเราจะหาวิธีจัดการมันได้ไหมคะ
จะจัดการมันยังไงล่ะถ้าเป็นอย่างที่ผู้ใหญ่พูดมันก็คงอยู่มานานแล้ว คงไม่มีใครจัดการมันได้หรอก
ผมว่าถ้าเราไม่ไปยุ่งกับบ้านหลังนั้นน่ะ มันคงจะไม่ทำร้ายพวกเรา ทุกคนก็อย่าเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้นอีกแล้วกัน
ผู้ใหญ่การสั่งห้ามแล้วไม่ใช่หรอแล้วแกจะมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ก็ฉันรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรไม่ชอบมาพากลนะสิ ถ้าแกกลัวก็กลับไปก่อนได้นะ
ไม่เอาอ่ะฉันไม่กล้ากลับคนเดียว
งั้นก็ทำมาเร็ว
แก
โอ๊ย
แกเข้าไปคนเดียวแล้วกันฉันรออยู่ตรงนี้แหละกลัว
งั้นแกรอตรงนี้แล้วกัน ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ มาเดือ มาเดือแกเป็นไงบ้างทำใจดีๆนะมาเดือ มาเดือ มาเดือแกทำใจดีๆไว้นะมาเดือ มันคือความผิดของฉันเอง ฉันไม่น่าชวนมาเดือไปด้วยเลย
นี่ก็รายที่สองแล้วนะผู้ใหญ่ทำอะไรสักอย่างสิ
ใจเย็นๆก่อนนะครับ
จะให้ใจเย็นได้ยังไง ไม่แน่นะ ในเนี้ย อาจมีใครเป็นปอบแฝงตัวอยู่ในกลุ่มพวกเราก็ได้
ปอบมันปลอมตัวได้ด้วยเหรอ
ใครจะไปรู้ล่ะ กลางวันไม่เห็นมีอะไรเลยต่อเย็นๆค่ำๆก็ออกมาทำร้ายคนทุกที มันอาจอยู่แถวนี้ก็ได้
ผมว่านะหมู่บ้านเราก็อยู่สงบสุขมาตั้งนาน จนมีมันเข้ามาเนี่ยแหละเรื่องต่างเลยเกิดขึ้น
แกเป็นปอบใช่ไหม
อย่ามากล่าวหากันแบบนี้ดิ
ถ้าไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใคร ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
แกใช่ไหมที่ทำเพื่อนฉันอะ
ใจเย็นก่อนบ้างนะ
ผมไม่ได้เป็นปอบจริงๆนะ
ยังจะกล้าโกหกอีกเพื่อนฉันเกือบตายก็เพราะแก
ถ้าไม่ยอมรับก็สอบสวนกันทีละคนไปเลย ว่าเมื่อวานใครไปไหนมาบ้าง
เมื่อวานฉันออกไปกับมะเดื่อ
เมื่อตอนเย็นป้าอยู่บ้านเตรียมของมาขายวันนี้ไง
ผมนั่งดื่มอยู่หน้าบ้าน ไม่เชื่อถามผู้ใหญ่กันดูก็ได้ครับ แกยังขับรถผ่านผมอยู่เลย
จริงครับ ผมเป็นพยานได้
ผมก็นอนอยู่บ้านตัวเองเหมือนกันครับ
แต่เมื่อวานตอนที่ผมขับรถผ่านยังเห็นคุณทำลับๆล่อๆอยู่เลย แล้วจะบอกว่าตัวเองอยู่บ้านตลอดได้ไง
โกหกชัดๆเห็นไหมล่ะแกนั่นแหละคือปอบ
ยืนนิ่งกันทำไมจับน้อยสิ
อะไรกันนะครับไม่ใช่ผมจริงๆนะ
ตัวอันตรายแบบนี้อ่ะพวกเราต้องจัดการมันนะคะอย่าปล่อยให้มันออกไปทำร้ายใครอีก
ผมเห็นด้วย เอามันไปขังไว้ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยมาประชุมหาวิธีจัดการมาอีกที
ปล่อยก็บอกว่าไม่ใช่ผมไง
ไปนายพาไป
ไปปล่อย
มาเดือ ตอนนี้พวกเราจับคนที่ทำร้ายแกได้แล้วนะ
พวกเรากำลังวางแผนกำจัดมันจะได้ไม่ออกมาทำร้ายชาวบ้านอีก
แกเองอ่ะ ก็ต้องรีบฟื้นขึ้นมานะมาเดือ วันนี้แหละเราต้องจัดการผีปอบนั้นซะ
แต่ทำไมยังไม่มีใครมาเลยอ่ะหายไปไหนกันหมดเนี่ย
แย่แล้วครับทุกคน ไอ้หายตัวไป
เฮ้ยแล้วผู้ใหญ่กับไอ้นายเฝ้ายังไงเนี่ย
โหป้า ก็มันหนีไปแล้วจะให้ทำไง แต่ตอนเนี้ยนายก็หาตัวอยู่
งั้นเรารีบออกตามหามาเถอะค่ะถ้ามันออกมาทำร้ายใครอีกอะจะทำยังไง
อย่าดีกว่า มันอันตรายเกินไป
ฉันไม่กลัวหรอกฉันจะไม่ยอมให้ใครมาถูกทำร้ายเหมือนเพื่อนฉันอีก
อย่าไม่กดโดนทำร้ายเหรอบางนา
จะทำอะไรก็ทำฉันจะแก้แค้นแทนมะเดื่อ ฉันรู้แล้วว่าฉันจะไปตามหามันที่ไหน
เฮ้ยบางนาบางนา
นาย บางนากำลังจะไปจับผีปอบที่บ้านร้าง แกรีบตามไปช่วยหน่อย
เรารีบตามไปเถอะฉันเป็นห่วงบางนา
ไหนมันอยู่ไหนไอตัวที่ทำลายเพื่อนฉันอะ มาเดือ มาเดือ แกออกมาจากโรงพยาบาลได้ไงอะ
พอฉันฟื้นปุ๊บอะฉันก็รีบมาที่นี่เลยถ้าช้ากว่านี้ฉันกลัวทุกคนเกิดอันตราย
มัวแต่เป็นห่วงพวกฉันไม่กลัวปอบหรือไง
จะกลัวทำไมมันไม่ใช่ปอบของเกทั้งนั้นแหละ
รถนี้หลายล้านเลยนะเว้ยขนระวังระวังด้วย ในเมื่อความจริงแตกแล้วอ่ะ ก็อย่าอยู่กันเลย
ผมสงสัยเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่แรกแล้วเลยหาทางมาสำรวจบ้านหลังนี้เหมือนกัน เลยโดนสองคนนี้ใส่ร้ายเอา พอผมถูกจับขังก็พอเดาเรื่องออกเลยหาทางหนีออกมาและตามตำรวจมาช่วยทุกคนนี่แหละครับ
ต้องขอบใจมากเลยนะคะแล้วก็ขอโทษด้วยที่เข้าใจผิด
ไม่เป็นไรครับทุกคนปลอดภัยก็ดีแล้ว
หมวดคุมตัวอีกคนไปด้วย
แหมไอ้พวกชั่วกล้าทำความผิดในบ้านเกิดตัวเองเนี่ยมันไม่อายบ้างหรือไงวะ
แทนที่จะพัฒนาบ้านเกิดตัวเองดันมาเจอตัวถ่วงแบบพวกนี้
และทำชั่วไม่พอนะยังมาทำร้ายคนอื่นแบบนี้อีกอะ
พวกฉันขอโทษด้วยนะไอซ์และยังจะจับเธอขังอีก
ไม่เป็นไรหรอกครับสถานการณ์มันบังคับ
ฉันโคตรผิดหวังในตัวผู้ใหญ่บ้านจริงๆเลยแทนที่จะดูแลชาวบ้านแต่กลับมาทำตัวแบบนี้
นั่นสิแล้วคิดได้ไงอ่ะโกหกก็มีผีปอบ ต่อไปหมู่บ้านเราจะได้สงบสุขสักทีเนาะ
ปะเรากลับกันเถอะ เดี๋ยวไปโรงพยาบาลเถอะ